สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับผม ก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผม วันนี้นะคะมีสิทธิ์การเข้าถึงล่วงหน้าทุกคน เป็นกอซ่านะคะ อิตาโดริยูจินะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามาแบบไหนไปดูกันครับ ก็จะเป็นสิทธิ์การเข้าถึงล่วงหน้าก่อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ส่วนน้องๆคนไหนถ้ายังไม่เห็นเนี่ย อีกประมาณ 2-3 วันนะคะ ของก็จะเข้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกอซ่านะคะ นี่ เป็นอิตาโดริยูจินะคะ เจาะเกราะนะคะ บวก2 damage บวก1นะคะ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลดลงนะคะ จริงๆพี่แก้วมีกอซ่าเวลเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยถามว่าจะได้ใช้ไหมก็อาจจะไม่ได้ใช้นะคะ แต่ถ้ามันได้ก็ดีครับผม เพราะว่ามันก็แรนะคะ อ่ะ มีอะไรมาในตู้อีก นี่เลยทุกคน กล่องสิ้นใจครับ คับปะคุง นี่ เลท่อใหญ่มากเลยเจ้าบอย <laughs> และก็นี่เลยทุกคน กระเป๋านะฮะ หุ่นซึคาโมโตะนะฮะ อุ้ย อุ้ย มันก็เป็นเอฟเฟกต์อย่างนี้ตลอดแล้วนะ น่ารัก กิจกรรมนี้เป็นโทเค็น แต่เขาบอกว่าโทเค็นนี้เอาไว้ใช้ได้หลายตู้ แสดงว่ากิจกรรมของพวก จูจัตสึไคเซ็นเนี่ย น่าจะใช้โทเค็นเนี้ย ค่อนข้างที่จะหลายกิจกรรมนะคะ ฉะนั้นถ้าเราสุ่มไว้แล้วยังไม่ใช้ก็ได้ถูกไหม เผื่อแบบบางคนแบบ เอ้ย รอบนี้มีเพชรมาสุ่มไว้ก่อน แต่ว่ายังไม่ได้แลกนะ เดี๋ยวเผื่อรอดูตู้หน้า เอาโทเค็นไปลงกับตู้หน้านะคะ มา เฮ้ย <laughs> เหมือนพี่แก้วแบบ มันมีลองใช้ด้วย ขอลองใช้ก่อนได้ไหม พี่แก้วจะทำเป็นไหมเนี่ย ลองใช้เนี่ย เดี๋ยวลองใช้ให้ดูก่อน ก่อนที่เราจะสุ่ม เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูก่อนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองยิง หัว 220เหรอ 40 40 40 40 นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเค มันมี อ๋อ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ ลองแค่นี้พอละให้เห็นแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดีกว่า กิจกรรมนี้นะคะ พี่แก้วนะคะ มีเพชรอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เกมไม่ยอมออก โอเค 23,000 นะคะ 295 มา เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันดีกว่า ถ้าดวงดีขอให้สักชิ้นหนึ่งในนี้ออกมา 1 ชิ้นนะคะ หรือไม่ก็ 100 โทเค็นก็ได้ แต่พี่แก้วอ่ะยังไม่แน่ใจว่าจะแลกหรือเปล่า หรือว่าจะแลกยังไง แต่ว่าจะลองสุ่มสักประมาณ หรือยังไงดี ลองสุ่มสักประมาณ 379 ประมาณเนี้ย อ่ะ สุ่มให้ดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าจะแลกไหม เดี๋ยวดูก่อนว่าจะแลกอะไรดีนะฮะ โอเค ลด 50% ด้วย กดเครื่องคิดเลขแล้วมา น้องๆที่ดูคลิปนี้นะคะ จะได้แบบว่าไปเตรียมตัวนะ เผื่อใครรออยู่นะคะ จะได้แบบว่า เอ้ย ถ้ากิจกรรมเข้าเราจะได้มาสุ่มนะฮะ โอเค ใช้ฟรีก่อน1ครั้ง โอเค ต่อครับ ปึ๊บ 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 ร้อยไหม จริงๆพี่ชอบกระเป๋านะ แต่พี่แก้วก็เป็นหนึ่งคนที่แบบ เอา ใช้กระเป๋าไอเนี่ย ใช้กระเป๋าแบบซ่อนอะทุกคน แต่ว่ามันก็น่ารัก โอเค ขอลด 53% ก่อน <laughs> ใช้ทุกอย่างที่มีทุกคน ต่อครับ ทุกคนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่แก้วทำคลิปนะ หุย มาแล้วหนึ่งครับ เอาแล้ว อยากได้กระเป๋าแต่ได้กล่องสิ้นใจแทน ป๊าด โอเค ไม่เป็นไร ก็ยังดี มาให้เราหนึ่งอันครับ ต่อครับ ตอนนี้อยู่ประมาณ 77 โทเค็นนะฮะ 100เลย 100ไป skin ปืนก็ได้อะ จะได้แลกแค่แบบไอ้นี่ไง แลกแค่กระเป๋าอะไรอย่างงี้ skin ปืนน่าจะไม่ออกอ่ะ โอ้โห 2รัวอยู่นะ โอ้ 2รัวเชียร์ พี่แก้วขออนุญาตกดเลยได้ไหม กดเลยเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค ต่อครับ ตอนนี้ 125 ไม่มาครับ ต่อครับ ปึ๊บ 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 โอ้โห ไม่มาจริงๆเหรอครับเนี่ย ท่านผู้ชม ฟึบ นั่นแน่ ยังไม่200โทเค็นเลยอ่ะ แต่ก็ถือว่ารอบเมื่อกี้ดีอยู่นะ ไม่มาครับ โอ้ เพชรไหลเป็นสายน้ำเลยทุกคน ช่วงนี้กิจกรรมเข้าบ่อย อ๋อ ตกใจโถ่เอ้ย สะดุ้งเลย นึกว่ามาแล้ว skin ปืนฉัน มาเหมือนกัน มา skin ปืนอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห อันนี้เกลือจัดเลย เท่าไหร่แล้วเนี่ย 240 โอเค ไปกันต่อครับ ปึ๊บ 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 ฟึ่ม ไม่มา โอม ฮิตาริยุติ ฮิตาริ <laughs> มันไม่เกี่ยวกับคาถาปะ โอ้โห เขาไม่คิดจะออกเลยเลย ป๊าด มา เฮ้ย จนจะครบอยู่แล้วเนี่ย พระเจ้า ป๊าด ทำไมฉันเกลือเบอร์นี้วะเนี่ย กิจกรรมที่แล้วไม่เกลือกิจกรรมนี้เน้นๆครับผม งั้นพี่แก้วสุ่มให้ได้ตามจำนวนของปืนละกันนะฮะ เท่าไหร่ 57 อ่ะ อีกทีนึง โห เพชรไหลจริงว่ะ ป๊าด ทีสุดท้าย ลุ้นเลย มา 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 โอ้โห เอาจริงก็เกลือเรียกแม่อยู่เหมือนกันนะทุกคน อ่ะ พี่แก้วคำนวณให้นะครับ ตอนนี้มีอยู่ 388 โทเค็นเนาะ ก็ หุย เยอะอยู่นะทุกคน หุย หันไปมองเพชรแล้วใจละลายเลย โห 3,382 เพชรนะครับ 3382 นะคะ พี่แก้วได้กล่องสิ้นใจมา 1 อันกับโทเค็นที่สามารถแลกปืนได้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนว่า จะเอาปืนหรือว่าจะเก็บไว้เอาหุ่นกระเป๋านะคะ เผื่อจะเอาโทเค็นไว้รวมกับกิจกรรมหน้านะคะ ยังไงตู้นี้ก็ยังไม่ไปหรอกจริง ก็เยอะอยู่นะ จาก 23,000 เหลือ 19,000 ก็ 3,000 กว่านะคะ ใครสุ่มแล้วได้อะไรแล้วก็หมดเท่าไหร่บ้างคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่รออยู่ดูคลิปนี้เป็นแนวทางละกันเนาะ ยังไงชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่แก้วด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวกันครับ บ๊ายบาย
เรื่องมันสนุกนึกถึงช่องในแก้วเองเอามาเล่นกันให้สนุกไลฟ์สดทุกวันคลิปนี้ให้ดูไม่ว่าเกมของเล่น